น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ ไขข้อสงสัย ของแก้บน ของถวายแก้บน นำมากินได้หรือไม่ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ถวายของแก้บน ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของไหว้แก้บน การไหว้เจ้าที่เพื่อขอพรนั้น หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า การถวายของกินหรือของแก้บน มีอะไรที่สามารถนำกลับมารับประทานได้หรือไม่ วันนี้เรามาไขข้อสงสัยเรื่องนี้ค่ะ การถวายของแก้บน ของไหว้แก้บน กินได้หรือไม่ เริ่มจาก 1. ถวายของแก้บนในบ้าน การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ หรือเทพที่อยู่ในบ้าน เมื่อใดก็ตามที่มีการถวายอาหาร หรือของที่กินได้ต่างๆ สามารถนำกลับมากินต่อได้ค่ะ ซึ่งต้องเป็นการไหว้ที่ใช้ธูป7ดอก และก่อนที่จะนำมากิน ต้องบอกให้เรียบร้อย จากนั้นต้องรอให้ธูปและควันหายจนหมดก่อน จึงนำกลับมากินได้ 2. ของไหว้บรรพบุรุษ การไหว้บรรพบุรุษ หรือการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพ ใช้ธูป1ดอก ห้ามลาและเอามากินเด็ดขาด เพราะถือเป็นการให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว 3. ไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกบ้าน การไหว้ถวายของกิน ไม่ว่าจะเป็นของกินประเภทใดก็ตาม ถ้าให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นอกบ้าน ไม่ว่าจะไปถวายที่ไหน หรือถวายเพื่อการแก้บนนั้น ห้ามเอาของที่ถวายกลับมา เพราะถือว่าเป็นการทำบุญให้ไปแล้ว เช่น แก้บนด้วยไข่ต้ม100ฟอง คนที่ถวายห้ามเอากลับมาบ้าน แต่คนอื่นสามารถเอาไปได้ เพราะถือว่าเป็นการให้ทานไปแล้ว ไม่ว่าจะถวายของจำนวนเยอะ หรือเป็นของที่ดีขนาดไหน ก็ห้ามเอามากินเด็ดขาดค่ะ อาหารแก้บนกินได้หรือไม่ สำหรับการกินอาหารแก้บนนั้นขึ้นอยู่กับว่าใครถือหรือว่าไม่ถือ โดยทั่วไปคนจะไม่กิน อาจเพราะเป็นคนมีของที่ครูบาอาจารย์ห้ามเอาไว้ ส่วนคนที่กินก็ถือว่าเมื่อนำมากินก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว และอีกอย่างของเซ่นไหว้ก็มีแต่ของดีๆ โอกาสทั่วไปหาทานได้ยาก ดังนั้นโอกาสเซ่นไหว้เจ้าที่จะพลาดอาหารแก้บนได้อย่างไร ในเรื่องของความเชื่อ เรื่องของการไหว้ขอพร โชคลาภ ให้บังเกิดสิ่งดีๆกับตัวเรา ถือว่าอยู่คู่กับเรามาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวด ความเชื่อเหล่านี้ยังไม่จาง และความเชื่อเหล่านี้ก็ยังไม่จางหายไป ของไหว้ที่สามารถนำมาทานได้ คือของถวายเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาเพื่อสร้างฐานบารมีต่อไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอวยพร ให้ตัวผู้ไหว้นั้นเกิดความสิริมงคลต่อไป หากเราไม่ทานของไหว้นั้น ควรแจกจ่าย ไม่ควรนำไปทิ้ง เพราะจะถือว่าเราไม่รับคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานำถวายค่ะ ของไหว้ที่ไม่ควรนำมาทานก็ได้แก่ของเซ่นไหว้ผี ไหว้วิญญาณต่างๆ เพราะเราได้ให้เขาไปแล้ว และวิญญาณเหล่านั้นก็จะมาทานของที่เราเซ่นไหว้ ดังนั้นของที่เราได้ให้ไปแล้ว อย่านำกลับมาทานอีก ให้ไปแล้วให้ไปเลยนั่นเอง ของไหว้ที่นิยมนำมาไหว้ ได้แก่อาหารมงคลที่มีชื่อมงคลต่างๆ เช่น เต้าหู้ หมายความว่าสุขใจ ลาภ ย่อมหมายถึงลาภยศสรรเสริญ ผลไม้มงคล ได้แก่ ส้ม แก้วมังกร สับปะรด ความหมายว่าความโชคดี มั่งคั่งร่ำรวย การเรียกโชคลาภเข้ามา ขนมที่เป็นชื่อมงคลต่างๆ เช่น ทองหยิบทองหยอด ฝอยทอง ที่หลายคนนำมาไหว้ ความหมายว่ามีความร่ำรวย นับหน้าถือตา มหาเศรษฐี และวิธีการลาของไหว้นั้น ก็ให้เราตั้งจิต ประนมมือ ตั้งนะโมสามจบแล้วพูดว่า เสสัง มังคลัง ยาจามิ แปลว่า ลูกขอส่วนที่เหลืออันเป็นมงคล เพื่อยังประโยชน์ เพื่อความสุขความเจริญ แก่ลูกด้วยเถิด อย่างไรก็ตาม การบูชาด้วยใจบริสุทธิ์ ตั้งมั่น แน่วแน่ ขอขมาในสิ่งที่ผิดพลาด ไม่หวังผลตอบแทน หรือว่าสาปแช่งใคร จิตใจของเราก็จะสุขสบายอย่างแน่นอนค่ะ ลำดับต่อไปเรามารับฟังผลไม้ที่เป็นมงคลที่เหมาะกับการไหว้ที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ ผลไม้มงคลชนิดที่ 1 องุ่นแดง องุ่นแดงเป็นผลไม้แห่งความงอกงาม องุ่นเป็นผลไม้ที่มีความหมายดีในแง่ของภาษาจีนแต้จิ๋ว โดยคนจีนแต้จิ๋วจะเรียกว่า ผู่ท่อ แปลว่างอกงาม ดังนั้นการนำองุ่นมาเป็นของไหว้ จะทำให้ผู้ไหว้และครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรือง เติบโต งอกงามนั่นเองค่ะ แต่เน้นว่าต้องเป็นองุ่นสีแดง เพื่อเอาเคล็ดเรื่องสีที่เป็นมงคล เป็นสีแห่งความเฮง และความโชคดีนั่นเอง 2. สับปะรด สับปะรด ผลไม้แห่งความโชคดี สำหรับสับปะรด ภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกว่า อั่งไล่ แปลว่า เรียกสีแดงมา โดยคำว่าอั่ง แปลว่าสีแดง ส่วนคำว่าไล่ แปลว่า เรียกมาหาเรา เมื่อรวมกันจึงแปลความได้ว่า เรียกสีแดง หรือเรียกความโชคดีให้มาหาเรา จึงควรมีสับปะรดเป็นหนึ่งในของไหว้อย่าให้ขาดค่ะ 3. ส้มสีทอง ส้มสีทองผลไม้แห่งสิริมงคล การเลือกส้มนั้นต้องเลือกส้มที่เปลือกมีสีส้ม หรือสีเหลืองทอง เหตุที่ต้องเป็นส้มสีทองก็เพราะสีทองเป็นสีแห่งความเป็นสิริมงคล ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นส้มสายพันธุ์พิเศษอะไร ขอให้มีเปลือกสีส้ม หรือสีเหลืองทองก็เป็นอันใช้ได้ 4. แก้วมังกร แก้วมังกร ผลไม้แห่งความอุดมสมบูรณ์ ด้วยชื่อเรียกของผลไม้ชนิดนี้ก็น่าเกรงขามแล้ว สำหรับแก้วมังกร ตามคติความเชื่อของชาวจีนจะนับถือมังกรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยเชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งแก้วมังกรมีเปลือกเป็นสีแดง เป็นสีมงคล นำพาความเฮงเฮงเฮงมาให้ครอบครัว ชินแสหลายท่านแนะนำว่าควรเลือกแก้วมังกรที่มีเปลือกสีแดง และเนื้อด้านในเป็นสีแดงเข้มด้วยก็ยิ่งดี ยิ่งเป็นสิริมงคลให้มากเท่าทวีคูณค่ะ 5. กล้วย กล้วย ผลไม้ แห่งความมั่งมี แนะนำว่าเป็นกล้วยหอมทองจะดีที่สุด ด้วยลักษณะของกล้วยที่ออกเป็นเครือ จึงมีความหมายในทางมงคลว่าทำให้ครอบครัวเจริญงอกงาม มีลูกหลานมากมายไว้สืบสกุล อีกทั้งกล้วยเป็นพืชที่แตกหน่อ แพร่ขยายพันธุ์ได้ง่าย ทนทาน ตายยาก ก็สื่อความหมายถึงการแพร่ขยายของวงตระกูลได้ดีนั่นเองค่ะ และสีเหลืองของกล้วยยังหมายถึงความมั่งมี ร่ำรวยเงินทองอีกด้วย 6. แอปเปิลแดง แอปเปิลแดงขอให้เน้นสีแดง อย่าใช้สีเขียว แอปเปิลแดงเป็นผลไม้ยอดนิยมอีกอย่างหนึ่งที่นิยมซื้อมาเป็นของไหว้ นอกจากสีแดงที่เป็นสีแห่งความมงคลของชาวจีนแล้ว ยังมีความเชื่อกันว่าจะช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆออกไป และส่งผลให้ร่างกายสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ 7. ลิ้นจี่ ในสมัยก่อนพี่น้องชาวจีนถือว่าลิ้นจี่เป็นผลไม้ชั้นสูง หาทานยาก ต้องเป็นคนมีฐานะ หรือเป็นขุนนางถึงจะมีโอกาสได้กิน เป็นผลไม้ที่มักใช้ในงานมงคลต่างๆ ของขุนนางชั้นสูงตั้งแต่โบราณ เนื่องจากเปลือกสีแดงของลิ้นจี่มีความหมายที่ดี เป็นสีแห่งความเป็นสิริมงคล 8. สาลี่สีทอง อีกหนึ่งอย่างที่ควรมีบนโต๊ะไหว้คือสาลี่สีทอง ด้วยความที่สาลี่เป็นผลไม้ที่มีธาตุเย็น ทานแล้วสดชื่น ดับร้อน แก้ร้อนในได้ดี ทั้งยังมีความเชื่อกันว่าจะช่วยทำให้ครอบครัวมีโชคลาภ ประสบแต่เรื่องดีๆ มีเงินทองไหลมาเทมา เหมือนสีของสาลี่นั่นเองค่ะ 9. ทับทิม ความหมายมงคลของทับทิม คือเชื่อกันว่าจะทำให้ครอบครัวอบอุ่น ไม่ขัดแย้งบาดหมางกัน ช่วยเหลือจุนเจือกันอย่างดี อีกทั้งสีแดงของทับทิมยังเป็นสีของความโชคดีร่ำรวย คนจีนนิยมผ่าทับทิมหนึ่งลูก แล้วแบ่งให้ครบทุกคนในบ้าน เป็นกุศโลบายในการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในหมู่เครือญาติพี่น้องอีกด้วยค่ะ และ 10 ลูกพลับ ลูกพลับเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ควรมีบนโต๊ะไหว้เจ้า มีความหมายมงคลว่าด้วยความหนักแน่น มั่นคง จิตใจเข้มแข็ง รอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆ ชีวิตราบรื่นนั่นเองค่ะ เคล็ดลับที่อยากแนะนำอีกอย่างคือ ผลไม้ต้องห้ามที่ไม่ควรนำมาเป็นของไหว้ ได้แก่ ผลไม้ที่มีสีดำ เช่นองุ่นดำ เชอรี่สีดำ เนื่องจากผลไม้ที่มีสีดำมีความหมายถึงการไว้ทุกข์ ซึ่งไม่เป็นมงคล อีกทั้งยังมีผลไม้เปลือกสีเขียวต่างๆ เช่น กล้วยดิบ องุ่นเขียว ลูกแพรเขียว ฝรั่ง แม้ว่าจะไม่ใช่ผลไม้ต้องห้าม แต่ไม่ได้มีความหมายที่เป็นสิริมงคล จึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมนั่นเองค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ